ถ้าไม่มีการศึกษาธรรมะ ไม่มีใครเข้าใจพระธรรม พระธรรมก็เลือนหาย เพราะเหตุว่าพระธรรมเป็นสิ่งซึ่งยากแสนยาก กว่าใครจะได้ฟัง ด้วยเหตุนี้นะคะ ต้องเป็นผู้ที่เห็นค่า ของพระรัตนตรัยยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมด เพราะเหตุว่าทุกคนนะคะ เกิดแล้วก็ตายไป เกิดแล้วตายแล้ว เกิดแล้วตายแล้ว แล้วแล้วเล่าเล่าก็ยังคงไม่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ แล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่สิ้นสุด ไม่มีทางที่จะออกไปจากการเกิดตาย เกิดตายอย่างนี้เลย ด้วยเหตุนี้นะคะ เมื่อมีผู้ที่ทรงตรัสรู้ความจริงของสภาพธรรมะ และทรงแสดงพระธรรม ก็เป็นกาละที่ผู้ที่มีบุญที่ได้ทำไว้แต่ปางก่อน ที่จะได้รับประโยชน์จากพระธรรม เพราะเห็นคุณค่าว่าพระธรรมแต่ละคำเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งซึ่งยากแสนยากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก่อนตรัสรู้จะได้ตรัสรู้และได้ทรงแสดง และแต่ละคำเนี่ยมีค่ามาก เพราะเหตุว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เพราะฉะนั้นสมบัติที่ประเสริฐสุดของชีวิตในสังสารวัฏก็คือขณะที่ได้เข้าใจพระธรรม